โอ้รถแมคโคร เพิ่นไปจกอีหยัง
จก
จกทราย โอ้อันอันนี้น้ำอย่างเนี้ย น้ำเคียน โอ้ ได้ข้ามน้ำเหรอ <laughs> บ่เลิกติ โอ้ได้ข้ามน้ำเนาะ โอ้เก็บน้ำมันดีว่ะ โอ้ อยู่ห้อมห้วยเนาะ นี่ท่านผู้ชม เก็บผักกูดเนาะโอ้มีแต่ยอดงามๆเว้ย โอ้สุปนี่แซ่บผักแท้ นี่นี่ผักกูด แม่นได้เนี่ยเนาะ
นี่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 
เดี๋ยวเราก็จะเก็บซอย สบายดีพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแขกอินดี้ จะพาทุกคน ไปหากินเนาะ ไป ซอกเก็บผักเก็บมีเนาะ ตามทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะตามภูตามผานี่แหละเนาะ ไปเราไปหากินกัน จะไป หมู่ว่าสิพาไปเก็บ อ่า ผักหยังวะผักกูดเนาะสิพาไปเก็บผักกูด เนาะสิเป็นจั่งใดเราตามไปเบิ่งเลยเนาะ เนาะตอนนี้เรากำลัง ย่างเข้าป่า เนาะย่าง เข้าป่าไปซอก เก็บผักกูด เนาะ เออหมู่เราเป็นคนชนเผ่าม้งเนาะ เพิ่นว่าสิไปเก็บผักกูดมาแต่งกินมื้อแลง มากันสองคน อ่ามากันสามคนมื้อนี้เนาะ โอ้รถแมคโคร เพิ่นไปจกอีหยัง
จกทราย
จกทราย โอ้อันอันนี้น้ำอย่างเนี้ย น้ำเคียน โอ้ ได้ข้ามน้ำเหรอ <laughs> บ่เลิกติ โอ้ได้ข้ามน้ำเนาะ ตายตายตาย ได้ย่างครับอันนี้แม่น้ำเคียนเนาะ น้ำเคียน โอ้ขุ่นขนาดโจจกทรายอยู่ถึง
มีมีหลายสายเด้มีหลายสายเนาะ
โอ้ โอ้
เชื่อมต่อกันเด้
เอาท่านผู้ชมนี่แม่นน้ำเคียนเนาะ ขุ่นแน่เพราะว่า เขาเจ้าจกทรายอยู่ถึงเนาะ เจ้าจกทรายอยู่ถึงน้ำก็เลยขุ่น นี่แม่น น้ำเคียน อ๋อทุ่งนา พี่น้องทุ่งนา ทุ่งนาอยู่บ้านเพิ่น แล้วก็อยู่ตีนภูเนาะ เคยมาเก็บ ตลอดวะผักผักกูดนะ
เออโดนๆมาเถอะนะ
โดนๆมาเถอะนึง
เออ
เอ้ามันบ่ได้อยู่แคมน้ำหรอ
อยู่อัน ห้อยน้อยแคมน้ำก็มี
แคมน้ำก็มี
แต่ว่าอยู่ เออพุ่น
เออ ท่านผู้ชม ตูบ เถียงนาก็ว่าแม่น <laughs> เนาะอันนี้ก็แม่น เถียงนาเนาะของเพิ่น โอ้มีสองเถียง นาสองเจ้าได้นี่เนาะ โอ้ส่วนใส่เอาใส่สะเบ้าใส่หูเว้าก็บ่ได้ยินจังมานี่ เถียงนาพี่เนาะ นะผู้หนึ่งกำลังย่างมาทางหลัง โอ้ สวนยางเพิ่นได้เนาะ อันนี้เถียง ฮอดบอลเก็บแล้ววะสุวรรณไซ ฮอดแล้ววะ โอ้งัว อันนี้เป็น คลังเลี้ยงงัวเพิ่นว่านี่ อยู่ทุ่งนาเพิ่นนี่ เนี่ยพี่น้อง ทุ่งนาเพิ่นน่า จะเป็น ทุ่งนาแบบขั้นไดเนาะพี่น้อง เนาะตัวสูงตัวต่ำ เนาะ บ่คือทุ่งนาบ้านเฮาเด้เนาะนี่ ทุ่งนา ทุ่งนาเป็นขั้นได แน่ แบบสไตล์เดียวกับอยู่เสียงขวางเนาะพี่น้อง โอ้เก็บน้ำมันดีว่ะ
เออ
โอ้ อยู่ห้อมห้วยเนาะ
อืม
นี่ท่านผู้ชม
นี่
เก็บผักกูดเนาะโอ้มีแต่ยอดงามๆเว้ย
อืม
โอ้ซุปนี่แซ่บผักแท้ นี่นี่ผักกูด แม่นได้เนี่ยเนาะ
นี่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 
เดี๋ยวเราก็จะเก็บซอย นี่ท่านผู้ชม ผักกูดเนาะเฮ็ดอาหารได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็น ซุป เป็น มีอย่างแรกเขาไปเฮ็ดได้นี่ซุปไปไปคั่วเนาะไปทอด
เออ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 
โอ
คั่วซุปผักครับ
้ งามงาม นะนี่หมู่เพิ่นเสี่ยวซานเพิ่นเคยมาหลายเทื่อแล้ว นี่ตัวนั้นยอดนั่น แน่ คักหลายคักหลาย มื้อแลงที่ได้กินซุปผักกูด <coughs> โอ้ ถือว่าคนบ่ได้มาเก็บด่วนแล้วนี่นะยอดมันยาวเสียเนาะ บ่มีทากติ
ฮะ
บ่มีทากตัวทากติ
คือสิบ่มีดอก
ซาอยู่อันไซสมบูรณ์กันมาแบบนี้ถวยตัวทากบ่ให้เว้า
อืม
ยานตัวทากพี่น้อง <laughs> ตัวทาก ตัวปีงโคกตัวทาก โอ้มันก็มีแต่แคมทางไปตัวแคมมันทางตัวย่างตัวเส้น บ่มีป่าเนาะ ห้วยน้ำนี่
มี
มีบ่
ปลาน้อยปลาซิว
หลายบ่อยู่หั่น
มี
มีอยู่บ่ สวนไทร โอ้ ยอดงามอยู่ได้สุวรรณไทร มันบักใหญ่
อาเจ้า ฮะ
นะพี่น้อง เก็บผักบุ้งซอยเออเก็บผัก
ไอ้กูอ่าเนี่ยเนาะ
กูดซอยกัน
ใช้ใช้ระบบปูนใส่ยอมา อ่า จอดเตี้ย ก็ดูเหนียวแล้วกันได้เหรอ ก็ได้ยังเนาะ 我把你乱造，我都乱造什么那就在呢，我不多再说啊。
พี่น้อง อันนี้มัน ใบแก่ของ
工作哥这什么？
ผักต้นผักกูดท่านเนาะ
那就在是当然，你放大都在。
อันนี้เป็นใบแก่ของมันนี่เนาะ ใบแก่ของต้นผักกูด โอ้เพิ่นเห็นเพิ่นขายอยู่ตลาดนี่ซื้อไป
这条讲，
ทอดใส่ไข่ใส่หยังก็แซ่บเด้
更早的是你呢？嗯，在我们蛮老来讲，
ผักกูด เทื่อทำอิฐเนาะสิมาเก็บผักกูด
哎，没得两个我摆脚，
<laughs> นี่ยอดนี้
个这啥的？娘大呀，娘大娘的，个娘大把腰毛，娘大，你怎么能要？娘大多呢？
นี่สุวรรณไซกำลังเก็บอยู่
来嘛，不人，
โอ้พี่น้อง ไม่
这我了就说，
ไม่เหี้ยไม่พาง นี่ลำงามๆ พี่น้อง
多少？
นั่น
个这你都把腰都来打一顿啊把。
นั่น มันเกิดไปตามสายห้วยอีหลีเนาะ
嗯，嗯，叫，
อืมเนี่ยยอดเลย
不用不打嘛，不用抓。
อืมพี่น้อง ผักกูดผักกูด
เออ ประมาณไหนบ่
เก็บผักกูดพี่น้อง
เดี๋ยวกูมาดูเพราะว่าด่าเนี่ย
จะแก่อ่อนมันเอาหมดแล้ว
ไอ้น้องน้องแต่ว่าจ้ามาเนี่ยแจ้งก็อยู่กันอย่างเนี่ยก็เกิดกับตาก็ท้องมา
สองเสี่ยวเก็บกูด
อืม อืมจะเสียอินดาจะเสียอินดา อืม
อืมยอดนี่ ยอดบักใหญ่เว้ย นี่นี่นี่
เออเอาไหมเอาไหมเอาไหมเอาแล้วนะ
ยอดใหญ่ดี ผักกูดพี่น้องโอ้ยอดบักใหญ่ นี่ นี่แหละผักกูด นี่อันนี้ยังบ่มีใบ
สเปีย
โอ้ ฮะมาไป เป็นเอาเรื่องใช่ไหม
ป้อนพุ่นน่ะ
โอ้ ให้กิน ให้กิน เอาไปเลยเอาไปเลย นี่อันนี้ก็เอา แค่นี้นี่นะ หัวอีกเลย
ทั้งลมโทรศัพท์ทั้งเก็บผักกูดเนาะเพิ่น <laughs> นะพี่น้อง นะ บรรยากาศ อยู่ตามท้องไร่ท้องนาหากินตาม เก็บผักเก็บหญ้าเนาะตามป่าตามดง อาหารพื้นบ้าน ว่าเฮาเรามักคั่วใส่ไข่สุดยอดได้นี่
วะ
คั่วใส่ไข่
คักวะ
เออเคยซื้ออยู่ตลาดเป็นคั่วคั่วใส่ไข่ไปทอดใส่ไข่ แซ่บก็ ซุปก็แซ่บหากบ่เคยบ่เคยบ่เคยกินเพราะว่าเราบ่เคยเฮ็ดซุปจักเทื่อ มันมีรุ่นหนึ่งมันเป็นขนแม่นบ่ มันผักกูดนี่นะ
ฮะ อันเด้อ
มันมันมีรุ่นหนึ่งมันเป็นขนมันก็กินได้วะ
ขมได้อันนั้นน่ะ
ขมวะ
เออ
เออ
บ่เคยกินจักเทื่อ
เคยกินจักเทื่อบ่
ไปแล้วไปไปไป
นี่นะท่านผู้ชม ภายหลังที่พวกเรามาเก็บผักกูดเนาะตอนนี้ถือว่าได้หลายพอสมควร ผลงานล้วนๆเลยเนาะผลงานอันสุวรรณไซ เลียวเซอร์เนาะ
แน่ๆๆ
เพิ่นได้พามาเก็บผักกูด โอ้ถือว่า ได้หลายพอสมควรป่านผู้หญิงมือตัวนี้เนาะตอนนี้พวกเขา เก็บผักกูด ได้หลายแล้วเนาะพอแล้วเพราะว่ามันสิมืดแล้วพวกเขาจะได้กลับเนาะ อ่าขอฝากเด้อเนาะช่อง YouTube บ่าวแขก อ่าอินดี้เนาะที่เปิดช่องใหม่เนาะให้ พวกท่านเข้าติดตาม กดไลค์กด Subscribe เนาะให้ข้าพเจ้าเด้อเด้อ เนาะสำหรับคลิปนี้เนาะ ข้าพเจ้าขอกล่าวคำว่า ขอบใจทุกๆท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมขอให้ร่ำให้รวยขอให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อบ๊ายบาย